วันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง ผลข้างเคียงของการกินยาเพนิซิลลินเป็นระยะเวลานานแล้วบางคนมีภาวะ เครียดซึมเศร้าแพนิคหรือวิตกกังวลใช่ปะคะมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทด้วยแล้วก็สารเคมีในสมองที่มันไม่เท่ากันไม่สมดุลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนปรึกษาคุณหมออายุรกรรมโรคระบบประสาทนะคะแล้วก็ปรึกษาจิตแพทย์นะคะเพื่อประเมินอาการของเราว่าเราเข้าข่ายเป็นโรคอะไรโรคซึมเศร้าเครียด วิตกกังวลแพนิคอะไรโรคในกลุ่มอาการเกี่ยวกับจิตเวชเนาะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวทุกอย่างรักษาได้แต่เราต้องยอมรับก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้มันเป็นผลข้างเคียงซึ่งบางทีเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นไม่ได้ตั้งตัวว่าจะเป็นอะไรเงี้ยแต่เมื่อมันเป็นแล้วเราต้องหาวิธีรักษาให้ถูกต้องหาคุณหมอและทานยารักษาให้ถูกต้องโรคพวกนี้นะคะมันไม่สามารถรักษาให้หายเองได้มันต้องใช้ยาช่วยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีในสมองไม่เท่ากันนะคะคือการใช้ยาช่วยเนี่ยมันดีนะมันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตปกติได้ มันช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นมันช่วยปรับอารมณ์และ มันก็ช่วยเรื่องการนอนหลับพักผ่อนของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราอะเป็นปกติสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอุ้มเองอะก็เป็น และก็ตอนแรกก็คือไม่ได้ทานยารักษาเพราะคิดว่าตัวเองสามารถ control ได้นะคะแต่ทีนี้จนวันหนึ่งที่อาการมันกำเริบคืออุ้มเป็นแพนิค ซึ่งอุ้มก็ไปปรึกษาคุณหมอว่าตัวเองอะจะเข้าข่ายไปทางไหนที่ว่าเป็นซึมเศร้าหรือว่าเป็นแพนิคแบบวิตกกังวลแบบอะไรเงี้ยคือเราก็เล่าอาการอย่างละเอียดให้คุณหมอฟังคุณหมอก็เช็คอาการประเมินตรวจดูก็คือสรุปว่าเราเป็นแพนิคก็กินยารักษาซึ่งมันผลข้างเคียงอ่ะมันไม่ได้รุนแรงหรืออะไรอย่างที่คิดคือมันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ทำงานได้อะไรเงี้ยนะคะก็เลยอยากออกมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าก็ยังไงก็คือลองไปปรึกษาคุณหมอกันดู